เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่เป็น type ที่เคยดังมากๆในอดีต คือภาพยนตร์ที่มาจากนวนิยายชุดอะไรอย่างเงี้ยไล่ตั้งแต่แฮร์รี่ทไวไลท์ไดเวอร์เจนต์เมดรันเนอร์แล้วผมจะยินดีมากถ้ามันกลับมาฮิตอีกครั้ง
Maze Runner
แต่ว่าโอเค มาว่ากันที่หนังที่มันมาโผล่ในยุคนี้แล้วกัน The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ครับผม
ถ้าย้อนไปตอนนั้นก็ถือว่าดังมากนะ มันทิ้งช่วงนานเหมือนกันนะ นี่มันก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะ จากภาคสุดท้ายของ Hunger Games แล้วเราก็มาได้ดูเรื่องนี้ที่เป็นภาคก่อนแล้วกันนะ ภาคย้อนเล่าเรื่องราวที่ย้อนเป็นวัยหนุ่มของประธานาธิบดีสโนว์แล้วกัน
คอริโอเลนัส สโนว์เอางี้เนื้อเรื่องถ้าเล่าง่ายๆสำหรับคนที่เคยได้ดู Hunger Game ชุดที่แล้วที่เป็นชุดแรกก็คือ แคตนิส เอเวอร์ดีน ซึ่งเราก็จะเห็นตัวละครตัวหนึ่งก็คือประธานาธิบดีสโนว์ซึ่งมีผลมากต่อเนื้อเรื่องชุดนั้น แต่นี่แหละ The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยก็เลยจะทำให้เราได้เห็น เนื้อเรื่องในช่วงสำคัญในช่วงความคิดก่อนที่สโนว์จะเปลี่ยนผ่านไปเป็นประธานาธิบดีในแบบ The Hunger Games ที่เราได้ดูกัน นี่เป็นภาคต้น
หนังเรื่องนี้ก็เล่าย้อนไปที่ตัวสโนว์เนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเลยนะ ความยากลำบากแล้วก็ให้ detail ของ Capitol เนี่ยเมืองหลวงของแพนแอมเนี่ยที่เห็นว่ายุคหนึ่งมันคืออะไร ยุคที่มันใช้คำว่ายุคมืดแล้วกันนะ ความลำบากความเดือดร้อนประชาชนอยู่ยังไง แล้วจุดเริ่มต้นของ Hunger Games มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร แล้วก็ตัวละครของสโนว์เข้าไปพัวพันกับการแข่งขันที่จัดขึ้นมาน่าจะเป็นครั้งที่10แล้วมั้ง
ครั้งที่10ครั้งที่10
มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของวิธีการเล่นเกม Hunger Games ขึ้นมา
อ่า
รวมถึงเราจะได้เห็น ตัวละครของสโนว์เนี่ยแหละว่าเขาเคยเป็นคนยังไงมาก่อน แล้วเขากลายเป็นประธานาธิบดีสโนว์คนนั้นได้ยังไง
อ่า
ผ่านเรื่องราวของการเข้าไปร่วมเป็นที่ปรึกษา ซึ่งตัวละครของสโนว์เนี่ยก็ได้ไปจับคู่กับตัวแทนจากเขต 12 ก็คือลูซี่ ซึ่งก็กลายเป็นความผูกพันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เขากลายเป็นสโนว์ที่เรารู้จัก
อ่า นี่คือเนื้อเรื่องของ The Ballad of Songbirds and Snakes ซึ่งหลังจากดูมาแล้ว ผมพูดอย่างนี้เลยว่าผมชอบการ intro ของเขามาก มันเหมือนจะเร็วนะ แต่ก็ไม่เร็วเกินไปนะ จังหวะมันกำลังดีไว้ให้การค่อยๆให้ข้อมูลของมันเนี่ยน่าสนใจสุดๆไปเลยอ่ะ มันโดนทุกดอกเลยนะ ทำไมถึงเกิดเกมล่าชีวิตขึ้น มันมาตั้งแต่ยุคมืด เหมือนพาเนมตอนนั้นก่อนที่จะก่อร่างสร้างประเทศขึ้นเนี่ย มันคือยุคสงครามก่อน ยุคก่อนปฏิวัติอะสโนว์อยู่ในยุคนั้นตั้งแต่เด็ก หนังพาเราได้เห็นกระบวนการการสร้างประเทศอะไอการก่อสร้างประเทศที่มาจากยุคมืดที่มีการกบฏเยอะๆอะมันให้เราเห็นจุดนั้นมาเลยอะว่าเฮ้ย การที่เกิดเกมแบบนี้ขึ้นเกิดวิธีการแบบนี้ขึ้นมันมาจากวิธีคิดแบบไหนอะไรเงี้ยมันจริงจังมันจริงจังมันให้เราเห็นวิธีคิดอย่างเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยถือว่าให้เราได้เห็นเยอะมากเลยตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้าไปในหนังเลยนะ
เรามองว่าเป็นจุดเด่นเลยนะ คือข้อที่เราติดขัดนะตอนที่เราดู Hunger Games เวอร์ชันเก่าเนี่ย คือเรารู้สึกว่าการ set up โลกทั้งใบของ Hunger Games เวอร์ชันเดิมเนี่ยนะ มันต้องใช้เวลานานมาก ใช้คำว่าแทบจะต้องดูจนจบภาค4อ่ะ
เออ
ถึงจะ get ภาพรวมทั้งหมดของ
เห็นภาพรวมอ่า
ใช่ของจักรวาลของเขาอ่ะ
อ่า
ซึ่งเหมือนเป็นส่วนขยายขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าภาคแรกเหมือนโฟกัสอยู่แค่ตัวละครหลัก แค่แคทนิสแค่กลุ่มที่เข้าไปแข่งขัน การ set up ทั้ง 12 เขตมันก็เลยหลวมๆ แค่ให้เห็นบรรยากาศโดยรวมว่ามันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่าง แต่ภาพรวมของสังคมของเขาอ่ะ เราเพิ่งจะเข้าใจตอนภาคหลังๆแล้วกัน
อ่า
ที่เห็นชัดเจนขึ้น เห็นชนชั้นของการปกครอง คือมันมีตั้งแต่แรกแหละ แต่ว่าหนังไม่ได้โฟกัสส่วนนั้นไง คือมันไปโฟกัสที่ตัวละครแคทนิสเต็มๆไง ตอนภาคเก่าอะนะ
อ่าอ่า
แต่คราวนี้เนี่ยสำหรับ Songbird เนี่ย มันเริ่มต้นอย่างนั้นเลย มันเริ่มต้นที่ให้เห็นสภาพสังคมเลย ว่าความเหลื่อมล้ำมันคืออะไร ความดิ้นรนของคนเป็นยังไง เราถึงได้เข้าใจว่าการสร้างเกมครั้งนี้ขึ้นมา เกม Hunger Game เนี่ย มันมีพื้นฐานที่ซับซ้อนมากกว่าการควบคุมอะ คือหนังเรื่องนี้เริ่มต้นเลยเนี่ย เราก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าเราจะดูดีไหม
อ่า
คำถามเดียวเกิดขึ้นเพราะว่า เมื่อตัวละครหลักเป็นสโนว์เนี่ย ซึ่งเป็นตัวละครที่เราเกลียดมาก
แล้วเรารู้ปลายทางแล้วเขาด้วยนะรู้วิธีคิดรู้วิธีอะไรหมดแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วมันไม่มีอะไร redemption เลยนะ ไอตัวละครตัวเนี้ย มันเลวจนถึงที่สุดของชีวิตอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราคิดว่า แล้วเราจะไปดูมันทำไม เราอยากจะรู้จักมันไหม เราอยากจะเห็นวัยหนุ่มของมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่คือคำถามแรกที่เกิดขึ้น แต่พอไปดูเนี่ยมันกลายเป็นว่า เอ้ย เราเข้าใจตัวละครตัวนี้นะ
อ่า
ไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้คือสโนว์เลยนะ
เออ
ซึ่งตัวหนังเองมันนำเสนอให้เราเห็นถึงจุดเริ่มต้นของสโนว์แล้วเข้าใจได้ถึงพื้นฐานของเขาอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้สโนว์ไม่ใช่คนดีนะ คือเราไม่ใช่มาเริ่มใหม่ตรงนี้ว่าโอ้ยสโนว์ขาวบริสุทธิ์แล้วค่อยๆดำ
อ่า
แต่เริ่มเรื่องมาสโนว์ก็แบบเทามาตั้งแต่เริ่มเลยนะ
คือสภาพแวดล้อมวิธีคิดอะสโนว์มีวิธีคิดที่มันค่อยๆ shape มาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ขาวขนาดนั้นแต่ว่าเขามีวิธีการปรับตัวการอยู่เป็นของเขาเนี่ยมาตั้งแต่แรก
เอาตัวรอด
ใช่เอาตัวรอดให้ได้คือสโนว์เนี่ยมันอยู่ในโรงเรียนในแคปิตอลแต่เป็นชนชั้นล่างนะในแคปิตอลนะ
ใช่
ซึ่งมันให้เห็นเลยว่าวิธีคิดของเขาอะมันก็ต่างจากคนในแคปิตอล บางคนบางกลุ่มมันเข้าใจ mindset ของสโนว์มาเรื่อยๆจนมา peak อ่ะค่อยๆเข้าใจไปทีละนิดมันเริ่มจากเล็กๆการอยู่โรงเรียนเป็นยังไงการปรับตัวการคุยกับคนนี้เป็นไงโหสโนว์นี่มันแบบเออมันมาตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเลยอ่ะ
ถ้าเทียบกันจริงๆนะในโรงเรียนของสโนว์ก็เป็น Hunger Games อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะถ้าบอกว่าเกมการแข่งขันใน arena ที่ลูซี่ต้องเอาชีวิตรอด
อ่า อ่า
ในโรงเรียนเนี่ยสโนว์ต้องเอาชีวิตรอดนะ
ใช่
มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ พอดูหนังเรื่องนี้เราเข้าใจภาคเก่ามากขึ้นก็คือ เราเข้าใจระบบสังคมมากขึ้นที่ สุดท้ายแล้วคุณเชื่อใจใครไม่ได้เลยอะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสังคมแบบนั้นไงสังคมที่คุณไว้ใจใครไม่ได้
อ่า
แม้แต่ตัวละครหลักของเราเนี่ย
อ่า
สโนว์เองลูซี่เองเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย คนเหล่านี้เราไม่สามารถให้ใจได้100%เพราะ เขาทำตามสันดานดิบอะสิ่งที่เขาทำคือการเอาชีวิตรอดอะ
อ่า
คุณจะหลอกใช้คนอื่น คุณจะ เหยียบหัวใคร คุณจะหักหลังทรยศใครได้ทั้งนั้น
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเห็นภาพรวมตรงนี้เราเลยเข้าใจสังคมของ Hunger Games มากขึ้น แล้วก็เข้าใจการกระทำมากขึ้นนะ คือถึงแม้ว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยพูดง่ายว่าสโนว์เนี่ยเป็นตัวร้ายอะพูดง่ายๆเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอะ
อ่า อ่า
แต่สภาพสังคมมันบีบไงทุกอย่างมันบังคับให้ตัวละครตัวนี้มันต้องทำแบบนี้
อืมอืม
ให้คิดแบบนี้ ให้ปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์แบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งหลายๆส่วนมันเลยส่งเสริมอะกลายเป็นว่าจากที่คิดว่าไม่อยากดูไอ้คนเลวๆคนเนี้ย
อ่า
กลายเป็นว่า เอ๊ะ มันจะเลวได้แค่ไหนกันเชียว
อ่า
มันจะไปสุดขีดที่ไหนกันอะไรเงี้ย จุดเปลี่ยนสำคัญของสโนว์อ่ะ ตอนนี้เราอาจจะมองว่าเราได้เลยนะจุดเปลี่ยนเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่จะ shape เขาให้กลายเป็นประธานาธิบดีคนนั้นน่ะ เรายังไปไม่ถึงนะ น่าจะมีขั้นกว่านี้อีก สิ่งที่ทำร้ายเขาเยอะๆ
อ่า
เพราะว่าถึงแม้ว่าเรายังรู้สึกว่าสโนว์เป็นคนไม่ดีนะ แต่ว่ามันยังเทาอยู่
อืม
ตอนที่เราเห็นใน Hunger Games เนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนั่นคือดำสนิท
อ่า
มันยังมีช่องว่างให้พัฒนาความชั่วร้ายของสโนว์อีกเยอะ
อืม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  ผมตั้งความหวังไว้ว่า ผมคงจะได้เห็นความจิกกัดเนาะในหนังที่มันทำให้เห็นความผิดเพี้ยนในวิธีคิดเราดู Hunger Games ภาคแรก แคตนิส เอเวอร์ดีนอ่ะมันโฉดฉาดมากนะแคตนิส เอเวอร์ดีนพอเป็นเครื่องบรรณาการใช่ไหมในเขตของตัวเองปุ๊บ ถูกนั่งรถไฟเข้าแคปิตอล แล้วก็ให้เห็นว่าวิธีการพิลึกพิลั่นที่เขา treat ต่อเครื่องบรรณาการเนี่ยมันประหลาด กำลังจะเอาคนไปฆ่ากันให้ตาย แต่เลี้ยงดีออกสื่อสร้างดราม่า อะไรอย่างเงี้ยมันดูจิกกัดมันดูเห็นความพิลึกพิลั่นบางอย่างวิธีคิดบางอย่าง ผมคิดว่าผมคงจะได้เห็นสิ่งนั้นใน The Ballad of Songbirds and Snakes แต่ว่าผลปรากฏผม ไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นขนาดนั้นว่ะ มันไม่ได้เห็นความเสียดสีแบบ แคตนิส เอเวอร์ดีน เพราะว่า วิธีการ treat ต่อเครื่องบรรณาการในยุคนั้นน่ะ มันคือทาสมันเห็น contrast ชัดเจนเลยนะตัดกันชัดเจนเลยนะดำขาวเลยนะแคตนิส เอเวอร์ดีนเนี่ย เป็นเหมือนยุคปัจจุบันน่ะที่แบบว่าเราเล่นกระสือสร้างดราม่าให้คนติดตามให้คนเอาใจช่วยให้คนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นวิธีการที่เรา relate ได้ในปัจจุบันมาก และผมรู้สึกว่าผมชอบในจุดนั้นที่เขาจะเสียดสีอะไรบางอย่างเสียดสีเรื่องระบบที่เราโดนควบคุมโดนอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมชอบแบบนั้นแต่ Songbird and Snake ในเรื่องนี้ จากที่ผมตั้งความหวังว่าอยากได้แบบนั้นเนี่ย โหมันเหมือนพาผมย้อนกลับไป แล้วไปท่องโลกยุคอดีต แล้วให้เห็นประวัติศาสตร์มันคือประวัติศาสตร์เลยมันเหมือนวิวัฒนาการ อย่างเป็นเหตุเป็นผล ว่ายุคนั้นพอพาเนมผ่านช่วงยุคมืดมานี่เป็นหลักสำคัญนะเผด็จการที่โง่ในยุคแรกๆเนี่ยกับเผด็จการที่ปรับตัวได้เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะ เผด็จการแบบสโนว์เนี่ย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบสโนว์เนี่ยมันเป็นยังไง กับเผด็จการในยุคแรกแบบสร้างชาติแบบกอลที่แบบว่าควบคุมเกมอะวิธีการคิดของเผด็จการในยุคแรกกับเผด็จการในยุคหลัง มันคนละแบบกันอะเอามาให้เราดูอะแล้วผมรู้สึกมันจริงเกินไปอะ วิธีการ treat ต่อเครื่องบรรณาการในยุคนั้นมันยังไม่มีนะไอแบบแคสนิทที่แบบว่า ตัวเองมาจากเขต12แล้วมาเจอเครื่องบรรณาการแบบเขาเลี้ยงดีมากอะไรเงี้ยถูก treat ดีๆแต่ยุคนั้นคุณรู้ไหมล่ะมันเป็นยังไง ยุคนั้นเขาไม่ได้เลี้ยงคุณดีแบบนี้เขาจับคุณใส่กรงเอาไม้จ่อคุณยังกับหมา แต่วิธีคิดที่กว่าจะ shift ไปที่ Hunger Game ในยุค ปัจจุบันมันเป็นยังไงเนี่ยเราได้มาเห็นยุคต้นเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเออว่ะมันทำให้เราเห็นเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีคิดแม้โลกมันจะแฟนตาซีนะแต่ผมรู้สึกว่า แกนหลักของมันอะดูจริง พอสมควรหรือจริงเกินด้วยซ้ำบางทีอะ
อันนี้เรามองว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะ คือการสร้างโลกคือมีเหตุมีผลมากอ่ะ คือถ้ายึดว่า Hunger Games เวอร์ชันของแคนดิสเนี่ยคือยุคปัจจุบัน อันนี้มันคือการย้อนไป 60 ปีก่อน 60 กว่าปีก่อน
เออ
มันแข็งแรงตรงที่ว่าเราเชื่อมโยงได้ว่าโลก2โลกนี้ถึงจะต่างกัน 60 ปีเนี่ย แต่มันเหมือนมีพื้นฐานเดียวกันที่เห็นว่าพัฒนาการมันมายังไงอ่ะ
เออ
มันทำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จุดเปลี่ยนมันเกิดจากอะไร แล้วมันถึงได้กลายเป็น เวอร์ชันปีปัจจุบันอย่าง Hunger Games ของแคนดิสละกัน อีกส่วนหนึ่งคราวนี้เนี่ยเรามองว่าตัวละครน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ผมคิดในใจว่าไอ้ฝั่งสโนว์เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเข้าไปเป็นเครื่องหนึ่งในเครื่องบรรณาการไงแต่ไม่ใช่สโนว์ไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วมันจะน่าดูตรงไหนมันต้องลูซี่เกรย์เบรสสิถึงจะน่าดูคนที่ไปอยู่ใน arena สิคนที่เข้าไปล่ากันสิถึงน่าดูมากกว่าไม่เลยไม่ใช่แบบนั้นเลย
หนังเรื่องนี้ให้น้ำหนักกับพวกแก๊ง Game Master เยอะเลยนะ
เออ
คือมันไม่ใช่แค่ตัวละครของสโนว์นะ กลุ่มเพื่อนของสโนว์เนี่ยที่มี character แตกต่างกันด้วยนะ มันไม่ใช่ทุกคนจะอำมหิตเหมือนกันหมด อะไรเงี้ย มันมีความขัดแย้งกันในกลุ่มของคนที่เป็นพี่เลี้ยงทั้งหมดอะไรเงี้ย รวมถึง หัวหน้าใหญ่ของกลุ่ม Game Master อย่างตัวละครของไวโอลา เดวิสเนี่ย โอ้โห โคตรสยองอะคนคนนี้
อ่า
คือเรารู้สึกได้ถึงแบบอำมหิตมันคนละแบบกับสโนว์ตอนนั้นด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
คือ Game Master อย่างกอเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเขาไม่เห็นค่าชีวิตคนอื่นนะ
อืม
ทุกอย่างเป็นของเล่น
อืมเป็นของทดลอง
เออใช่เป็นของทดลองเล่นกับของที่ไม่มีชีวิตอ่ะ
เช่นนี้เหมือนเราฟังเรื่องราวของนาซีสมัยก่อนที่เผด็จการที่ชอบจับคนไปทดลองเฮ้ย
ใช่เลยอ่ะใช่เลย
นี่ นี่กอเลยนะนี่กอเลยนะ
ใช่แล้วเขายังมีความเป็นนักจิตวิทยาด้วยนะที่ควบคุมคนน่ะคือเรายังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคนดูจะรู้สึกว่าสโนว์ยังมีความดีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆก็ตามอ่ะแต่คุณมาเจอกอเข้าไปอ่ะ คุณกำลังโดนครอบงำคุณกำลังโดนชักจูงจาก
อ่า
Game Master คนนี้ใช้คำว่า master ของแท้เลยอ่ะ
อ่า
โอ้โหคุณหนีไม่รอดหรอกคุณเคยมีความใสสะอาดอยู่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวหายหมด ถ้าคุณรู้จักกับคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
turn good ได้หรือเปล่าหมดสิทธิ์ถ้าคุณอยู่ในกำมือของเจ๊คนนี้อะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โหจี๊ดมากรวมถึงครูใหญ่บทของปีเตอร์ดิงกลิสเนี่ย
อ่า
ที่เรารู้สึกว่าซับซ้อนดีนะคือโอเคบทน้อยมากแต่ขโมยซีนสำหรับเรา
โอ้โหมันหนักทุกดอกนะมันทำงานกับเราหมดเลยอ่ะ
คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวละครให้คนดูตามเนี่ยมีไม่เยอะเท่าตอนของเวอร์ชันแคสนิดนะ เรายังมองอย่างนั้นนะแต่ว่าทุกคนเด่นหมดมี
อืม
moment หมดเลยแม้แต่กลุ่มเพื่อนสโนว์อ่ะกลุ่มเพื่อนที่เป็นพี่เลี้ยงด้วยกันเองอ่ะ
อ่า
2-3 คนเนี่ย
อ่า
เรายังรู้สึกว่ามันมี story ของแต่ละคนได้ดีนะ
อืม
อยากมีเพื่อนผู้หญิงที่ชิงดีชิงเด่นกับสโนว์ มี ลูกคนรวยที่ไม่เห็นด้วยกับเกม Hunger Game นี้ก็มี
อืม
อะไรเงี้ยคือทุกคนมี character มี story ของตัวเองหมดเลยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจภาพรวมของโลกทั้งใบของ Songbird ได้ดีขึ้นไงในโรงเรียนก็คือ Hunger Game อ่ะ ทุกคนเข่นฆ่ากันด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีอ่ะด้วยการเอาหน้าเอาดีเอาเด่นน่ะไม่ต่างจากใน arena ที่ลูซี่ต้องเอาชีวิตรอดอ่ะไม่ต่างกันเลย
ผมพูดงี้ว่ามันก็มี ตัวละครที่เหมือนรูปแบบเดิมๆให้เราได้มาสังเกตว่าอ๋อเราจะสังเกตตัวคนที่อยู่ในเกมด้วยกันสังเกตตัวเด่นๆในแต่ละทีมด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ในเนี้ยมันไม่มีอะไรแบบนั้น สักเท่าไหร่ มันไม่ได้เล่นแบบเดิมมันมาเล่นข้างนอกอะตัวเด่นๆมันอยู่ข้างนอกอะมันไม่ได้อยู่ในเกมอะซึ่งทำให้เราได้เห็นมุมมองอื่นเต็มไปหมดเลยปกติแล้วไม่ว่าจะ Hunger Game เราจะไปโฟกัสกับคนข้างในซึ่งยอมรับว่าดูไปหลายๆภาคมันก็อาจจะแบบเฉยๆแล้วล่ะเราก็ดูมันล่ากันมาเดี๋ยวไอ้นั่นก็เป็นเด็กเดี๋ยวเราก็มีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ครั้งนี้มันไม่ได้โฟกัสไปที่ใน arena ซะขนาดนั้น มันโฟกัสที่ข้างนอก แล้วไอ้ความที่เราไม่ได้คิดว่าข้างนอกจะมีเรื่องให้น่าสนใจมากไปกว่าข้างในเนี่ยพอมันได้เห็นแล้วมันทำได้ดีเนี่ยมันมีอะไรสะดุดตาเต็มไปหมดเลยเราเหมือนคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันแล้วนั่ง time machine ย้อนกลับไปอะเห็นอะไรก็เอ๊ะไปหมดอะเพราะมันสะดุดตาไปหมดเลยมันไม่ใช่โลก Hunger Game ในยุคปัจจุบันที่เราเคยเจอทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดเลยอย่างตัวละครอย่างปีเตอร์ ดิงกลิชเนี่ยผมชอบมากเลยนะผมชอบวิธีการของแกด้วยเนื่องด้วยอาจจะเคยดูบทสัมภาษณ์ของแกที่ แกรู้สึกว่ารูปลักษณ์ body ของแกไม่เป็นปัญหาในการแสดงโหและองค์ปีเตอร์ ดิงก์เลจมันใหญ่มากอะยังกับดัมเบิลดอร์องค์มันใหญ่มากอะองค์มันคับโรงเรียนอะผมรู้สึกว่าเออเว้ยแต่ละตัวนี่จี๊ดจ๊าดมากๆจี๊ดจ๊าดมากๆจี๊ดจ๊าดมาก
มีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าสำหรับเราแล้วมันขาด
ๆอืม
คือด้วยความรู้สึกของเราแล้วกัน ตั้งแต่ภาคเก่าเลยนะ เรารู้สึกว่าไอการต่อสู้ใน arena มัน
ไม่เด็ดดวงเหรอ
ไม่ตื่นเต้นมากพอ ใช่ คือโอเค สุดท้ายแล้วเข้าใจว่าหนังไม่เน้น
อ่า
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทารุณกรรมเหมือนกันนะ การเอาเด็กไปฆ่ากันในสนามประลองเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไป
อืม
แต่เรารู้สึกว่านั่นเป็นความโหดร้ายที่จำเป็น
อ่า
ที่จะทำให้คนดูเข้าใจถึงความทุเรศของสังคมของเขาอะ
อ่าอ่า
แล้วพอมันน้อยลงยิ่ง Songbird เรารู้สึกว่าน้อยลงไปอีก น้อยลงไปจากเวอร์ชันเดิมอีกด้วยซ้ำไป
อืม
มันเลยได้แค่ความรู้สึกว่าสังคมมันเลวร้าย แต่มันไม่มีภาพประกอบที่จะ
อ่า
คืออย่างในเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันมีตัวแทนเวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นมา เกิดโศกนาฏกรรมของตัวละคร เกิดขึ้นกับผู้เข้าแข่งขันบางคนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรจะโดน มันไม่ควรจะมายุ่งกับเกมเหล่านี้ แล้วคนเหล่านั้นโดนเนี่ย เราก็รู้สึกว่าสะเทือนใจนะ
อ่า
มันก็ยังมีบ้าง แต่พอภาคนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันน้อยลงไปอีก แต่อย่างที่เราคุยกันเพราะว่ามันไปโฟกัสที่รอบนอก ไปโฟกัสที่คนที่มีส่วนร่วมกับเกมคนอื่นๆแทน
อ่าอ่า
แต่ถ้ามันเพิ่มตรงนี้เราก็ยังมองว่ามันก็จะทำให้เดือดขึ้นนะ จะทำให้ความโหดร้ายมันแรงขึ้นนะ
เออ เออ
ก็ส่วนหนึ่งที่เราติดขัด แล้วก็เรายังรู้สึกว่าจังหวะหนังมันยังแปลกๆอยู่ตรงที่ว่ามันมีความขึ้นลงทางอารมณ์สูงอะไรนะ
อ่า
แต่ว่ามันไม่พลิกที่ตอนจบ สำหรับเราแล้วรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันจบไม่สวยอ่ะ มันเป็นการแบ่งภาคที่แปลกๆอ่ะ
อ่า ผมมีข้อนี้เหมือนกันนะ
คือเรารู้สึกว่าเรายังตามหนังได้จนถึงการแข่งขันจนถึงเรียกว่าตอนจบของการแข่งขัน แต่หนังมันไม่จบแค่นั้นไง
อ่า
หนังมันยังไปต่อเล่าเรื่องราวชีวิตต่อจากเหตุการณ์การแข่งขันในสนามอ่ะ
อ่า
แต่ว่าไอ้ส่วนที่พ่วงมาเนี่ย มันกลายเป็นส่วนเกินน่ะ เรารู้สึกอย่างนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่บทสรุป มันไม่ใช่การทิ้งไว้เหมือนเป็นต่อยอด มันไม่รู้สึกอย่างนั้น มันรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ โอเค อยากรู้ แต่มันเหมือนทิ้งมวลอารมณ์ไว้แบบไม่ดีอ่ะ สำหรับเรานะ เรารู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
อ่าบทสรุปใช่ไหมบทสรุปใช่ไหม
บทสรุป
ผมเนี่ย คิดเรื่องนี้เหมือนกันโทนหนังมันเปลี่ยน คือเขาอยู่ดีๆเขา shift ไปเลยมันฉึบฉับชัดเจนเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้า นึกว่าจบแล้วอยู่ใน arena นี่จบละผลปรากฏเฮ้ยยังไม่จบเอ้าแล้วต่อต่ออีกต่ออีกต่ออีก แต่ผมเป็นฝั่งที่ชื่นชอบแล้วกัน ผมรู้สึกว่าถ้า Hunger Game ภาคนี้ ไม่ประสบความสำเร็จนะทางรายได้ ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะไม่รู้สึกเหมือน Fantastic Beasts นะ ที่แขวนเราไว้กลางทางคุณจบ The Ballad of Songbirds เนี่ยนะมันเหมือนคุณสามารถไปดู The Hunger Games Katniss Everdeen ได้เลยในความรู้สึกคือเหมือนมันไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลยอะ เหมือนจะรวบลัดทุกอย่างจบผมรู้สึกว่าถ้าจบตรงนี้ได้นะในเรื่อง part ของสโนว์หนุ่มนะ ไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็จบในตัวมันเองประมาณนึงนะ
อืม
และดูเหมือนไม่ได้ทิ้งปริศนาอะไรไว้ ขนาดนั้น ไม่ได้ทิ้งตะกอนอะไรไว้ซึ่งถามว่าแปลกไหมผมก็รู้สึกแปลกๆไอ้องค์สุดท้ายของเรื่องที่เฮ้ยทำไมมันมี part นี้โผล่มาอะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยรู้สึกว่า เนาะพอ part นี้โผล่มามันเหมือนปิดแล้วอะมันทำให้เราเข้าใจและไม่มีคำถามในตัวสโนว์แล้วว่าทำไมสโนว์ ในแคทนิสอะถึงเป็นแบบนั้น มันเหมือนจบในตัวนี้ละ
อืม
มันไม่ได้จบแบบแล้วลองไปต่อภาค2นะเดี๋ยวว่าสโนว์จะร้ายขึ้นกว่านี้อีกไหมและพัฒนาไปเป็นประธานาธิบดีสโนว์ได้อีกไหมอะไรเงี้ย เราเห็นสัตว์ประหลาดในตัวสโนว์ตั้งแต่ภาคนี้เลย
อืม
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่ามีปัญหาไหมรู้สึกแปลกๆในการแบ่งแล้วกันนะแต่มันไม่ได้รู้สึก bad ขนาดนั้นผมรู้สึกว่าผม happy มากๆประมาณนึงเหมือนกัน
ด้วยความที่เราเข้าใจ story ของสโนว์แล้วอะ
อ่า
เราเข้าใจพื้นฐานที่มาของแนวความคิดที่กลายเป็นคนแบบนั้นได้อะ
อ่า
แต่เรายังมีจุดเชื่อมโยงของตัวเองว่าเขายังไม่ดำสนิทสำหรับเรานะเรายังมองอย่างนั้น
อ๋ออ่า
แล้วการที่ไปถึง ประธานาธิบดีตรงนั้นน่ะเรายังรู้สึกว่ามันยังมีช่องว่างอยู่เยอะ
ให้เติมได้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้น ซึ่งอารมณ์เนี้ยทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดกับตอนจบตรงที่ว่ามันเป็นจุด checkpoint ที่ไม่ work สำหรับเราไง
อ๋อ อ่า อ่ะ ให้คะแนน
ถือว่าเซอร์ไพรส์นะคืออย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าจะดูทำไมวัยหนุ่มของสโนว์ตัวละครที่เราเกลียดเข้าไส้เลยอยากให้ตายตั้งแต่เริ่มเรื่องด้วยซ้ำไป
เออ
แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วหนังมันสามารถทำให้เราผูกพันและเข้าใจตัวละครตัวนี้ได้
อ่า
เข้าใจ backstory เข้าใจพื้นฐาน ความเป็นมาหลักการเหตุผลทั้งหมดของสโนว์ work มาก เรารู้สึกว่าคราวนี้เนี่ย มีตัวละครให้ตามหลายๆตัวน่าสนใจหมดอย่างที่เราคุยกัน Game Master ครูใหญ่
อืม
ลูซี่เอง
อ่า
ที่สุดท้ายแล้วที่เรา ค้างคาอารมณ์ก็เพราะว่าการแสดงของเขามันทำให้เราคิดไปต่างๆนานาคิดมากกว่าที่หนังมันนำเสนอ
อ่า
ก็เลยถือว่า work นะสำหรับการเป็นจุดเริ่มต้นและกัน
อ่า
อยากให้มันประสบความสำเร็จและไปต่อจริงๆ กับโลกของ Hunger Games ที่ย้อนยุคแบบนี้นะ
อ่า
ส่วนหนึ่งที่มันดึงดูดเราได้คือมันสร้างโลกให้ชัดเจนอย่างที่เราคุยกันว่ามันสามารถ ทำให้ภาพรวมของ จักรวาลเนี้ยมันชัดเจนขึ้น
อืมอืม
แล้วก็มีมิติมากขึ้นกว่าตอน Hunger Games นะ
อ่า
ก็ถือว่า work นะสำหรับการเป็นจุดเริ่มต้น แต่ก็ยังมีตัวขัดอารมณ์นิดนึง
อืม
ช่วงท้ายๆแล้วกันก็ขอให้ที่ 7.5 คะแนนครับ
7.5สำหรับผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่สามารถ ละสายตาได้ผมรู้สึกว่าหนังค่อนข้างเอาอยู่ เอาผมอยู่เลยผมไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ามันจะ work หรือเปล่าแล้วผมมีความคาดหวังอีกแบบด้วยผมคาดหวังว่าเราอยากจะเห็นความสนุกแบบเดิมเรายังติดใจ รูปรสกลิ่นเสียงในแบบที่ Hunger Games เคยทำได้อะไรเงี้ย ความพิลึกพิลั่นการวิพากษ์สังคมยุคปัจจุบันที่เราเห็นหรืออะไรเงี้ย Hunger Games ภาคแรกที่เป็นแคสนิสชุดแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันให้เราได้ เรื่องสื่อเรื่องวิธีคิดของคนประหลาดๆเรื่องความคิดของชนชั้นนำที่มองคนเบื้องล่างเป็นแบบไหนเนี่ย ใน Hunger Games มันฉูดฉาดมากพอสมควรนะใน Hunger Games ผมรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วผมคิดว่าผมคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นมากซึ่งผมคาดหวังแบบนั้นด้วยแต่ว่าเฮ้ย Ballad of Songbirds ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันพาเราไป ขุดลึกก่อนจะมาถึงตอนนี้เราผ่านอะไรมาเนี่ย แล้วมันเหมือนเถียงไม่ได้ประมาณนึงนะว่าเราผ่านยุคแบบนั้นมาวิธีคิดของคนแบบนั้นมันให้มุมมองเราด้วยว่า ไอ้ก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ยเราเห็นเลยนะเราเข้าใจเลยนะว่าทำไม ไอ้ The Hunger Game ในแบบที่สโนว์ทำเนี่ยในยุคของสโนว์ที่เป็นแคทนิสเนี่ยนะทำไมมันถึงเดินได้ขนาดนี้ทำไมมันถึงดูดีได้ขนาดนี้ทำไมมันถึงแบบ ดูแล้วมันรู้สึกจี๊ดจ๊าดรู้สึกแฟนตาซีมีการเดินขบวนเดินพาเหรดใน The Ballad of Songbirds and Snakes ไม่มีนะ ไอ้วิธีการแบบนั้นแบบใน The Hunger Games Katniss เนี่ยมันไม่มีนะซึ่งเราเข้าใจเลยว่าพอเรามาเห็นต้นตอเนี่ยเฮ้ยเขาใส่ไอ้พวกนี้ไปด้วย แล้วเขาพาเราไปเห็นต้นตอทุกอย่างวิธีคิดก่อนที่จะมาเป็นถึงยุคปัจจุบันเนี่ย เฮ้ยมันให้เห็นเยอะแล้วผมรู้สึกผมอิ่มกับส่วนนี้มากโดยที่ผมอาจจะทิ้งส่วนอื่นไปเลยก็ได้หลายๆครั้งเราชอบคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะมีปมตรงนี้ไปต่อได้ผมดันลืมช่วงนั้นไปเลยอ่ะอันนั้น ถือว่าคงจะเป็นข้อดีสำหรับผมที่ผมสามารถลืมมันได้แล้วกันซึ่งมานั่งคิดจริงๆแล้วมันก็มีเนาะส่วนที่จะคิดได้อยู่แต่ว่าเฮ้ยหนังมันพาเราลืมไอ้ส่วนนั้นแล้วสนุกกับองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมด แล้วเราไปมโนต่อใน The Hunger Games ของแคทนี้ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกมันเป็นความสนุกมาก ผมเลยรู้สึกว่าให้ใจเลยแล้วกันกับ The Ballad of Songbirds มันพาผมลืมหลายๆเรื่องไปแม้ความตกหล่นเล็กๆน้อยๆอะไรของมันบ้าง ถ้าจะมีภาคต่อก็ดีแต่ถ้าไม่มีภาคต่อก็เสียดายเหมือนกันนะเสียดายเหมือนกันเพราะหลายๆองค์ประกอบก็ดีแล้วเหมือนกัน ให้ที่9คะแนนครับผม สิริรวมคะแนน docหนังอยู่ที่ 8.2 คะแนน อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นที่ docหนังพูดถึง หนังที่ผมพูดตรงๆว่า ผมเชื่อว่าช่องเราหรือว่าหลายๆคนก็คิดถึงแล้วกันนะ หนังที่มาจากนวนิยายที่มีบทที่โอ้โหเรารู้สึกว่าเป็นซอสที่ดีที่ในยุคนึงเรามุ่งไปที่ซอสแบบนี้คือมุ่งไปที่นวนิยายพวกนี้ ซึ่งเอามาทำมันมีความลึกซึ้งอะไรอยู่มากมายเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ายุคนี้มันห่างหายไปแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดมันจะกลับมาทำได้ให้มา fever ได้อีกสักครั้งหนึ่งมันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไง ดูมาแล้ว คุยกันได้เลยทั้ง 2 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DLC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับภาพยนตร์ในช่องของเรานะครับ อัปเดตรีวิวมีทั้งนั้นนะครับสำหรับช่องเรานะครับ แล้วก็ คลิปหน้าคลิปไหนจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันไว้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ